ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในท้องถิ่น เดิมสภาพท้องถิ่นในแถบนี้จะมีสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรม มีการทำไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง ปลูกพืชล้มลุกประเภท พริก ข้าวโพด หลังจากทางอำเภอบ้านกรวดได้ปลูกยางพาราจนประสบผลสำเร็จ โรงเรียนบ้านกระทุ่มเครือจึงได้นำยางพารามาปลูก เพื่อการศึกษา และเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน การเตรียมหลุม การเตรียมหลุมปลูกขนาด 50 คูณ 50 เซนติเมตร แยกดินบน ดินล่าง นำดินบนผสมปุ๋ยอินทรีย์ นำลงรองก้นหลุม ประมาณ 10-15 เซนติเมตร การปลูกยางพารา กรีดถุงพันยางพารา ห้ามไม่ให้ดินแตก นำลงหลุม ถมดินบนลงก่อน แล้วตามด้วยดินล่าง ไม่ให้ถมตาของยางพารา กดดินรอบต้นให้แน่น การดูแลรักษา ไม่ควรให้วัชพืชคลุมต้นพันธุ์ ควรไดหญ้ารอบๆต้น ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ หรือปุ๋ยยูเรีย การกรีดยางพารา อายุยางที่ควรกรีด 6-7 ปี หรือมีเส้นรอบวง 40 เซนติเมตร เวลากรีดควรเป็นเวลาใกล้สว่าง จะทำให้ได้น้ำยางดี ควรเว้นการกรีด 2 วัน พัก 1 วัน กรีดจากซ้ายมาขวา ทำมุม 45 องศา การทำให้น้ำยางแข็งตัว นำน้ำยางที่ได้มาผสมสารเร่ง ให้น้ำยางแข็งตัว การรีดยางเป็นแผ่น นำยางที่แข็งตัวแล้วเข้าเครื่องรีดแผ่นเรียบก่อน แล้วเข้าเครื่องทำลาย ล้างน้ำนำไปตาก การนำแผ่นยางอบ เมื่อแผ่นยางหลังแห้งแล้วนำเข้าเครื่องห้องอบ เพื่อให้แผ่นยางแห้งสนิท หลังแผ่นยางแห้งสนิท จึงนำเอาไปจำหน่ายยังนิคมสหกรณ์สตึก